ดัชนีพิฆาต Finger Pistol หรือในภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าชิกัน ที่ก็จะมีความหมายประมาณว่าปืนนิ้วอะไรประมาณนี้ครับท่านี้ก็จะเป็นเทคนิคการโจมตีระยะประชิด ที่มีอานุภาพความรุนแรงเทียบเท่าได้กับกระสุนปืนพกเจาะทะลุเข้าไปในร่างกายของศัตรูด้วยปลายนิ้ว สุดแข็งแกร่งที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก จนนิ้วเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งกว่าคนปกติทั่วไป อย่างที่เราจะได้เห็นกลุ่ม CP9 ใช้ในภาค Water 7 นอกจากนี้ท่านี้ยังสามารถใช้ดัดแปลง ใช้ในการโจมตีจากระยะไกลได้อีกด้วยครับ เหมือนกับที่เราจะได้เห็นตัวของสตุสซี่ใช้ในการสังหารลูเฟจากระยะไกลได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วมันก็จะดูเป็นอะไรที่สะดวกสบายดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่ากว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยสตุสซี่ก็น่าจะผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าลำพังแค่ท่าดัชนีพิฆาตเนี่ยมันก็น่าจะเป็นท่าที่ฝึกยากมากๆแล้ว จะเห็นได้จากกลุ่ม CP9 บางคนก็ยังไม่สามารถใช้กระบวนท่านี้ได้เลยด้วยซ้ำ เช่นตัวของเนโรครับ สมาชิกใหม่ของกลุ่ม CP9 นั่นแหละครับ เราจะได้เห็นท่าดัชนีพิฆาตนี้เป็นครั้งแรก ในมังงะวันพีชตอนที่ 347 ในวันพีชภาค Water 7 ที่ตัวของรุจิเนี่ยเปิดเผยตัวว่าเป็นสมาชิกของกลุ่ม CP9 และพุ่งเข้าไปสวนกลับการโจมตีของพอลลี่ เข้าไปที่หน้าอกด้านขวาอย่างจังเลยนั่นแหละครับ